ผมป่วยมาประมาณอาทิตย์หนึ่งคลิปหนึ่ง1 นาที ภาพหนึ่งอย่างเงี้ยภาพเดียวอย่างเงี้ยบางทีมันใช้ความคิดเยอะมากนะกว่าจะออกมาเป็นคลิปคลิปหนึ่งขึ้นมา ช่วงหลังๆมันเนี่ยผมใช้แอลกอฮอล์ในการผ่อนคลาย สวัสดีเพื่อนๆชาว XC ทุกๆคนนะฮะ เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ผมจะมาพูดคุยนะครับ อัปเดตเรื่องราวที่ผ่านมา เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปมาร่วมเดือนเลยนะฮะ กับช่อง DonnyXseed มีเหตุการณ์หลายๆอย่าง แล้วก็มีเรื่องเล่าหลายๆเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ มันอาจจะดูแบบไม่น่าจะมาเล่าเนอะแต่ก็มีหลายๆคนสอบถามมาว่าพี่เลิกทำคลิปแล้วเหรอครับอีกแล้ว ก็ผมก็มีช่วงลงคลิปทุกวันก็มีนะฮะ จนมาช่วงนี้นะฮะเดือนนี้ก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่ทำให้ผมต้องหยุดชะงักในการทำคลิปไปนะฮะในช่อง DonnyXseed อย่างที่หลายๆคนรู้นะฮะตอนนี้ผมได้ออกจากงานประจำมาแล้วนะฮะแล้วก็มาทำงานเป็นงานด้านนี้โดยตรงเลยนะครับผมก็คือเป็นงานด้านเกี่ยวกับคอนเทนต์ทำเกี่ยวกับตัดต่อนะฮะแล้วก็สื่อต่างๆเป็นอินฟลูเอนเซอร์เลยล่ะเต็มตัวเลยแล้วก็หาเงินจากทางด้านนี้ 100% เพราะว่างานประจำไม่ได้ทำแล้วนะออกมาแล้วนะครับผมก็จะใช้ความชอบแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆหลายๆอย่างที่ผ่านมา 4-5 ปีเนี่ยแหละเอามาใช้ทำงานที่ทางที่ผมรักแล้วกันงานด้านนี้เป็นงานที่ผมรักมากๆแล้วก็ชอบมากๆสนุกกับมันนะฮะแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะทำไปเรื่อยๆแต่ด้วยช่วงเวลาหลายๆอย่างที่ผ่านมามันทำให้เราไม่สามารถเดินแบบราบเรียบได้อย่างคนอื่นเขานะฮะบางทีต้นทุนชีวิตอาจจะไม่เท่ากันตอนแรกๆอาจจะดีนะฮะมันทุกอย่างมันทำได้ทุกอย่างมันมีทำงานประจำอยู่มีเงินแบบเต็มที่ใช่ป่ะแล้วก็มีสามารถมีสวัสดิการต่างๆได้เยอะแยะนะฮะมันก็สามารถทำให้เรามีทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าเราอยากจะได้อะไรอยากจะทำอะไรเรามีหมดแต่ตอนนี้เราทิ้งตรงนั้นไปนะฮะเพื่อเริ่มชีวิตใหม่เริ่มต้นใหม่นะครับกับการทำงานด้านนี้นะฮะผมก็ได้ทำกับทางบริษัท Built-in นะครับผมแล้วก็ได้ทำคอนเทนต์ต่างๆให้กับทางบริษัทเป็นเหมือนกึ่งการตลาดในส่วนหนึ่งนะฮะเราทำคอนเทนต์ไปใช่ไหมการตลาดมันเดี๋ยวนี้มันต้องยิง ad อะไรพวกนี้มันถึงจะเห็นคนจะเห็นเยอะนะฮะส่วนมากทุกวันนี้แพลตฟอร์มต่างๆอ่ะมันเน้นให้เราเสียเงินยิง ad นะฮะเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับหลายๆคนที่เขาอยากสนใจทางด้านที่เราทำได้ทำมาประมาณ10 เดือน 11 เดือนแล้วล่ะน่าจะเกือบปีแล้วนะเป็นการปรับตัวที่ยากพอสมควร <laughs> เพราะว่างานด้านที่ผมไปทำนี้คือมันเป็นงานที่แบบไม่เคยเลยนะฮะเป็นแบบใหม่เลยเราทำแต่ด้านของเล่นของสะสมใช่ป่ะแล้วก็เป็นพาเที่ยวพาอะไรอย่างเงี้ยตลอดนะแต่งานด้านนี้ก็เป็นประสบการณ์ใหม่แล้วก็เรียนรู้กันไปแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นการเริ่มต้นใหม่เรียนรู้ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะคือเราทำด้วยตัวคนเดียวมาตลอดอะนะครับไม่ได้มีทีมงานทำด้วยตัวคนเดียวมาตลอดทุกขั้นตอนนะเรารู้หมดนะฮะว่าต้องทำแบบไหนมันถึงจะเป็นภาพออกมาแบบนี้แล้วก็จะเป็นคลิปวิดีโอออกมาแบบไหนให้มันดูแบบน่าสนใจ มุมกล้องอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีบ้างนะฮะแต่ไม่ได้เก่งเลยนะบอกคำเดียวไม่ได้เก่งแต่แค่ทำได้เต็มที่ทุกงานที่ได้รับมอบหมายนะฮะเหมือนได้คุยงานกับอีกทางบริษัทหนึ่งแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะก็ยังแบบว่ายังก้ำกึ่งอยู่ <laughs> นะถ้าได้ก็เราก็ทำได้เพราะว่ามันเป็นในทางที่เราทำอยู่แล้วนะด้านที่ผมถนัดคือหนึ่งด้านตัดต่อผมตัดต่องานได้ผมถ่ายได้คิดคอนเทนต์ได้บ้างที่แบบแปลกๆใหม่ๆนะฮะมันแล้วแต่ช่วงจังหวะคือมันทำหลายๆอย่างอ่ะผมเชื่อเลยว่ามันไม่ได้หรอกคนทำงานด้านเนี้ยผมบอกเลยถ้าไม่มีทีมอยู่ยากมากนะฮะคือหนึ่งตัดต่อคุณก็ต้องใช้ความคิดเยอะแล้วนะฮะอันเนี้ยคือมากๆเลยไหนจะต้องคิดคอนเทนต์อีกอันเนี้ยครีเอทีฟเนี่ยสำคัญที่สุดเลยคิดคอนเทนต์ทำอะไรวันนี้คุณจะทำอะไรคลิปต่อไปคุณจะทำอะไรเนี่ยมันต้องคิดนะฮะแล้วมันยากมากๆไหนจะถ่ายอีกมุมกล้องอีกโอ้โห มันต้องแบบหลายคนนะที่จะต้องทำเป็นทีมหนึ่งขึ้นมากว่าจะได้คลิปคลิปหนึ่งอ่ะแล้วก็อุปกรณ์ด้วยนะฮะอุปกรณ์ต้องดีต้องมีทั้งกล้องมีเลนส์ต่างๆที่แบบว่าเลนส์ใกล้เลนส์ไกล zoom in zoom out ไปเรื่อยๆนะหลายๆแบบผมตัวคนเดียวอ่ะ <laughs> ผมทำทุกอย่างในทุกขั้นตอนด้วยตัวคนเดียวหมดนะมันก็เลยทำให้บางทีอ่ะร่างกายเราอ่ะมันใช้เยอะ มากๆบอกคำเดียวว่าใช้เยอะมากๆบางคนอาจจะเห็นแค่คลิปหนึ่ง1 นาทีภาพหนึ่งอย่างเงี้ยภาพเดียวอย่างเงี้ยบางทีมันใช้ความคิดเยอะมากนะกว่าจะออกมาเป็นคลิปคลิปหนึ่งขึ้นมาทำยังไงให้คนเขาแบบว่าสนใจดูคลิปเราอะไรเงี้ยมันยากนะฮะแล้วยิ่งแข่งกับการปิดกั้นต่างๆของแพลตฟอร์มต่างๆนะโคตรยากผมบอกเลยโคตรยากมากๆอ่ะ จนทำให้ ผมอ่ะ ใช้ ร่างกายตัวเองอ่ะ หนักไปพอสมควรในช่วงที่ออกมาจากงานปรับตัวนะพอปรับตัวได้เราก็ทำควบคู่ไปกับคอนเทนต์ในช่องเราเพราะผมใช้ความคิดแบ่งไปกับบริษัทหมดเลยนะฮะบริษัทที่เขาไว้ใจเราที่เขาจะจ้างงานเราสู้จนแบบว่าร่างกายเราแย่สุดผมป่วยมาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเป็นไข้ด้วยนะด้วยอากาศด้วยแหละแล้วก็เหมือนเส้นตรงหลังคอใช่ป่ะกับตรง หลังหัว ไหล่หลังมันร้าว มันปวดไปหมดเลยตื่นนอนก็ปวดนั่งก็ปวดนะตอนนี้ปวดไปหมดเลยก็ยังไม่ได้ไปหาหมอก็กินยาอยู่แต่มันก็ไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่มันยังปวดอยู่นะมันผิดปกติน่าจะเกี่ยวกับความเครียดส่วนหนึ่งแล้วก็การนั่งทำงานนะมากๆนานๆในท่าเดิมๆ คนทำงานด้านนี้อ่ะผมบอกเลยว่าโคตรสุดจริงๆยิ่งงานตัดต่อที่ต้องนั่งหน้าจอจ้องคอมตลอดเวลาทั้งวันคลิปคลิปหนึ่งนี่แบบต้องดูวนแล้ววนอีกจะต้องแก้ตรงไหนใส่ตรงไหนเข้าไปไม่ง่ายนะครับกว่าจะเป็นหนึ่งคลิปตัวหนังสือแค่ตัวเดียวอ่ะบางคนยังคิดว่ามันแบบเฮ้ย แม่งก็แค่นี้อะคลิปนึงแต่บางคนเขาไม่ได้ดูไงไม่รู้ว่าขั้นตอนการทำมันทำยังไงใช่ไหมมันยากยากมากๆนะผมบอกเลยว่ามันยากแล้วก็ความอดทนต้องสูงอย่างช่องดังๆคนดังๆที่เขาดังแล้วเขามีทุนเขาก็จ้างทีมงานออกมาแบ่งหน้าที่กันตัดต่อคนนึงใส่ sound คนนึงเอฟเฟกต์คนนึงนี่คลิปนึงนะแค่ตัดต่อนะ3คนนะฮะในการทำหน้าปกคนนึงอีกต่างหากอาจจะ4คนด้วยซ้ำหรือไม่ก็อาจจะมีคนที่ทำเอฟเฟกต์กับปกอันเดียวกันนะครับนี่แค่ตัดต่ออย่างเดียวนะยังใช้3คนนะแล้วอย่างตากล้องล่ะตากล้องอาจจะมีสัก2คนใช่ไหมถ้าเป็น production ใหญ่ๆนะ2คนช่วยกันถ่ายใกล้ถ่ายไกลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ประมาณนั้นแล้วก็จะมีคนคิดคอนเทนต์อีกคนนึงเขาเรียกว่าครีเอทีฟนะฮะเป็นคนคิดคอนเทนต์ว่าจะทำอะไรเป็นยังไงรูปแบบไหนแล้วคนติดต่อประสานงานอีกอาจจะคนเดียวกับคนคิดคอนเทนต์หรือเปล่าอาจจะเป็นไปได้คิดดูนี้ก็ล่อไปประมาณ 5-6 คนแล้วนะก็ถือว่าหนักพอสมควรมีหลายๆคนบอกว่าทำไมไม่จ้างคนทำเรายังไม่มีทุนพร้อมขนาดนั้นนะใจก็อยากจะ จ้างคนมาคิดคอนเทนต์ครีเอทีฟให้แล้วกันมันจะได้แบบเบาเบาไปอย่างนึงเราตัดต่อเองได้อยู่แล้วอ่ะเราสนุกกับการตัดต่ออยู่แล้วอ่ะสะดุดอยู่ตรงนี้แหละมันเลยค้างคาอยู่ตรงนี้นะฮะผมก็ไม่รู้จะไปยังไงต่อก็เลยต้องรอดูสถานการณ์ก่อนนะฮะแล้วรวมกับทั้งร่างกายตัวเองตอนนี้ก็ยังปวดหัวอยู่นะครับเดี๋ยวอีกประมาณให้ผ่านงานใหญ่ วันที่30นี้ไปก่อนผมถึงจะไปหาหมอแล้วก็ไปตรวจเช็คดูว่าร่างกายเราเป็นอะไรจะได้แก้ไขตัวเองถูก <laughs> นะฮะมันนอนไม่ค่อยหลับด้วยนะครับนอนไม่ค่อยหลับเลยทำงานด้านนี้ผมยอมรับเลยว่าช่วงหลังๆมันเนี่ยผมใช้แอลกอฮอล์ในการผ่อนคลายก็คือดื่มเบียร์ดื่มเกือบทุกวันมีสังคมปาร์ตี้ตรงไหนมีคนชวนมีงานเรียกว่างานการกุศลเมื่อไหร่ผมไปหมดเลยนะฮะมีใครชวนปุ๊บอ่ะไปการกุศลก็ไปช่วยได้ไปเราไปช่วยเต็มที่อยู่แล้วกับงานการกุศล <laughs> แต่ก็ไม่ถึงขั้นติดนะฮะก็ยังแบบว่ากินแค่พอให้มันหลับนะกินแค่นิดๆหน่อยๆก็ไปแล้วอ่ะบางทีมันก็อ่อนเพลียก็แบบอยากจะพักผ่อนแค่กินให้มันรู้สึกสมองแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะให้มันไม่ผ่อนคลายบ้างนะตอนเนี้ยที่ผมอัดคลิปนะ ตีหนึ่งครึ่ง ตีหนึ่งครึ่งนะฮะ <laughs> ยังไม่ได้นอนคือมาอัดคลิปนี้คือเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปนานแล้วเหมือนอารมณ์มันแบบว่าเฮ้ยอยากอัดอยากคุยกับเพื่อนๆอยากจะบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่นะเราไม่ได้หายไปไหนนะเรายังอยู่กับเพื่อนๆนะเรายังอยากจะทำคอนเทนต์ให้มันสนุกสนานมากขึ้นนะแล้วก็มีคอนเทนต์หลายๆอย่างแปลกๆมากขึ้นแต่ก็ยังขอเวลาให้มันผ่านช่วงนี้ไปก่อนนะฮะเพราะว่าปัญหาที่เราต้องแก้หลังจากออกจากงานมามันมีปัญหาที่เราต้องแก้อีกกราบขออภัยจริงๆขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนที่เฝ้ารอนะฮะแล้วก็ คาดหวังว่าจะกลับมาทำคลิปแบบเต็มที่นะฮะก็มีช่วงหนึ่งที่ทำแบบเต็มที่เหมือนกันแล้วก็ลงคลิปทุกวันเลยช่วงที่กลับมาแรกๆตอนนั้นน่ะทำแบบลงคลิปทุกวันเลยมีช่วงนี้แค่เดือนนี้ที่ผมไม่ได้ลงคลิปเลยเดือนหนึ่งตั้งแต่งานครั้งที่แล้วที่ไทเฟกนะฮะล่าสุดก็คือคลิปนั้นเลยก็จะเดือนหนึ่งแล้วก็อยากฝากเพื่อนๆนะครับผมให้ติดตามมันก่อนนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันไปก่อนขอเวลาให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกการทำคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์น่ะมันใช้ทุนหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะทำคนเดียวหรือทำกับเป็นทีมยิ่งทีมยิ่งใช้เยอะยิ่งมีคนช่วยยิ่งใช้เยอะอย่างผมอ่ะยังทำคนเดียวมันยังแบบว่า save ได้บ้างบางส่วนแต่ยังไงมันก็ต้องใช้ไม่ว่าจะคอนเทนต์ไหนใช้ทุนหมดค่าเดินทางค่ากินค่าน้ำมันค่าต่างๆโอ้โห มันเป็นเงินที่แบบไม่น้อยนะครับคลิปหนึ่งที่ลงทุนไปอย่างบางสิ่งบางอย่างเราซื้อโมเดลมาก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูใช่ไหมก็เสียเงินในการซื้ออีกถ้าไปข้างนอกไปถ่ายตามร้านเราก็เสียเงินค่าเดินทางไปอีกนะฮะบางที่มันไกลอีกอยากฝากเพื่อนๆให้เข้าใจผมด้วยแล้วกันมาทำไมถึงสะดุดทำไมถึงยังไปต่อไม่ได้ก็แค่อาจจะเป็นช่วงนี้นะฮะแล้วก็ช่วงที่ยังก้ำกึ่งอะไรอย่างอยู่มันยังไม่ชัวร์เป็นกำลังใจให้กับ DonnyXseed ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าเพิ่งว่าอย่าเพิ่งด่ากันนะครับผมว่ามาดราม่าอีกแล้วเหรอไม่ได้ดราม่านะฮะแล้วก็ไม่ได้แบบว่ามาเรียกร้องความสนใจแค่อยากจะมาพูดคุยบอกกล่าวให้เพื่อนๆได้รับรู้กันว่าผมยังอยู่นะกราบขอบคุณที่เพื่อนๆรับชมกันจนจบคลิปนะแล้วก็ฝากติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมไปละไปนอนก่อนนะนุ้นนอนหลับเปล่าตี 1กว่าแล้วบ๊ายบาย